สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนนท์ผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดให้พวกเราฟังครับ คุณนนท์ครับ รบกวนเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าคุณเริ่มต้นยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างไรครับ
นนท์สวัสดีครับพิธีกรและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมเริ่มต้นจากความอยากลองครับ ตอนนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่สวนสาธารณะ แล้วมีคนชวนให้ลองสูบบุหรี่ผสมยา
แล้วตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆครับ แต่เพื่อนๆบอกว่าไม่เป็นไรลองดู พอลองสูบไปแล้วก็รู้สึกเหมือนล่องลอย เคลิ้มๆครับ
หลังจากนั้นชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ
หลังจากนั้นผมก็เริ่มเสพยาบ่อยขึ้นครับ จากแค่บุหรี่ก็กลายเป็นยาเม็ดยาไอซ์ผมเริ่มหมกมุ่นอยู่แต่กับยาเสพติด ไม่สนใจเรียน ไม่สนใจครอบครัว เพื่อนดีๆ ก็เริ่มหายไปจากชีวิตผม
ยาเสพติดส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรบ้างครับ
หนักมากครับ พอไม่มีเงินซื้อยา ผมก็เริ่มทำสิ่งไม่ดีต่างๆ นานา ทั้งขโมยของ หลอกลวงคนอื่น เพื่อให้ได้เงินมายา ผมรู้สึกละอายใจมากครับ แต่ตอนนั้นผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
สภาพร่างกายและจิตใจของคุณตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ร่างกายผมแย่มากครับ ผอมซูบ ป่วยง่าย ไม่มีแรงทำอะไร จิตใจก็ห่อเหี่ยว เศร้าหมอง คิดแต่เรื่องยาเสพติด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า ไร้ทางออก
คุณนนท์ครับ สุดท้ายนี้คุณอยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนและผู้ที่กำลังหลงผิดเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างครับ
ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ยาเสพติดมันไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริงครับ มันมีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความหายนะ ทำลายทั้งชีวิตตัวเองและคนที่เรารัก อย่าได้เข้าไปลอง อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยครับ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องยาเสพติด ขอให้กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ อย่าคิดว่าสายเกินไปที่จะแก้ไขครับ